สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yuri Book และการเปิดกล่องนิยายยูริ EP ที่ 58 ค่ะทุกคน เรื่องที่เราจะมาแกะกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง Crush คนอะไรน่ารักเท่าโลกของคุณเจ้าปลาน้อยนั่นเองค่ะทุกคน โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ฉันฟัง นั่งแท่นผู้บริหารเพราะต้องสืบทอดกิจการของพ่อ เพื่อพิสูจน์ว่าตนเองมีดีจึงต้องเนี้ยบตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่เพราะมัวแต่ทำงานเลยไม่มีเวลาจัดการห้องหับของตัวเองให้สะอาด เลยต้องจัดหาแม่บ้านมาดูแลให้ แต่ทว่า แต่ละคนที่แม่หามาให้ใช้ไม่ได้สักราย บางคนก็ทิ้งคราบฝุ่น บางคนก็แอบขโมยของในห้อง แม้แต่ชมพูยังพ่องไปจากขวดทั้งๆที่ซื้อมาใหม่ แม่เลยจัดหาแม่บ้านคนใหม่มาให้ฉันสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องตื่นตะลึงเมื่อแม่บ้านคนใหม่ยูที่แม่พามาทำให้ฉันรู้สึกมวนท้อง หายใจไม่ออก คล้ายกับจะเป็นลม มีบางอย่างบอกฉันว่า ต้องเป็นคนนี้ และฉันก็ให้สัมภาษณ์ผ่านทันที ทั้งที่แทบจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเธอเลย ฉันเป็นคนมองคนออกเพราะเก่งในเรื่องภาษากาย แต่พอเป็นเธอคนนี้ ฉันกลับหน้ามืดตาลาย จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าควรทำอะไรต่อ ส่วนใหญ่แม่บ้านคนดีที่เข้ามาใหม่ ก็แลดูมีอะไรน่าสงสัยหลายอย่าง เธอเข้าหาฉันอย่างไม่กลัว และรอยยิ้มนั่นเบ่งบานอยู่เสมอ ราวกับท้าทายจนน่าโมโห ถ้ามีใครถามฉันว่าทำไมเธอคนนี้ถึงเข้าตากรรมการ สัมภาษณ์ผ่านแม้จะยังไม่ได้เอื้อนเอ่ยอะไร ก็คงมีหลายเหตุผลให้บรรยาย เธอตัวเล็ก เธอน่ารัก เธอยิ้มสวย แต่ถ้ามันยาวเกินไป งั้นก็ขอพูดสั้นๆเลยแล้วกันว่าสำหรับฉัน คนอะไรน่ารักเท่าโลก นี่เลยทุกคน ปกน่ารักมาก มีความแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ คัดคนอะไรน่ารักเท่าโลก อันนี้เป็นปกแจ็คเก็ตข้างนอกนะคะ โอเค เรามาดูปกข้างในกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่เลย คือปกข้างในนะคะทุกคน สีข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะคะทุกคนข้างในก็จะมีที่คั่น2อันเป็นแบบปกแจ็คเก็ตข้างนอกนะคะ แล้วก็แบบปกนี้ นี่ ก็อันนี้นะคะทุกคน เมื่อกี้ก็จะมีโปสการ์ด1อัน มีปั๊มทองด้วย แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ส่งแยกมาที่หลังนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยแอบแกะดูไปแล้วนะคะ นี่เลย เป็นโปสการ์ดอีกลายหนึ่งนะคะ นี่ มีปั๊มเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นปั๊มสีเงิน ดูซิข้างในเล่มเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยทุกคนในเล่มก็จะเป็นประมาณนี้เลย เหมือนรอบนี้เราจะไม่ได้ขอลายเซ็นนะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราลืมหรือว่าขอไปแล้วไม่ได้เหมือนกัน <laughs> คือจำไม่ได้นะคะ สั่งไปนานมาก ไอ้ปกมันเป็น มันเหมือนจะเงาก็ไม่เงา เหมือนจะด้านก็ไม่ด้านนะคะ เป็น บอกไม่ถูกเหมือนกัน โอเค นี่นะคะ ก็เป็นปกแจ็คเก็ตแบบเต็มๆ น่ารัก โอเค อันนี้นะคะ เราซื้อมาในราคา 449 บาทค่ะทุกคน ก็ได้ทั้งหมดนี้มาเลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาซื้อแบบเป็นเล่มได้อยู่นะคะ ใน Shopee ในราคา 439 บาทค่ะ ส่วนใครที่ชอบเก็บเป็น E-Book นะคะ ก็ยังหาซื้อได้ใน Meb นะคะ ในราคา 399 บาทค่ะทุกคน โอเค นี่ ใครอยากอ่านก็ไปซื้อมาอ่านกันนะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย สำหรับคลิปนี้แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย